แมงมุมตัวแม่มันมามันจะกินเจ้าเปาหรือเปล่าเฮ้ยเปา หนีเร็ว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 แมงมุมมันมาแมงมุมมาแมงมุมมา <laughs> เฮ้ยเยอะแล้วครับมีไซเรนเฮดมาเจ้าเปาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โห เร็วมากครับ นะไป ไปแล้วครับโอ้ยเยอะแล้วครับผีกระสือวิ่งตามเจ้าเปามาครับโอ้ยเฮ้ยเปามันจะทันแล้วมันจะทันแล้ว มันจะทันแล้ว <laughs> มันจะทันแล้ว
ไหนเปาชู
จะติดหน้า นี่เปาดูของพ่อดิเหมือนกาแล็กซี่เลยคุณแม่ดู
ของหนูก็เหมือนกันสิ
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ขนมสายไหมเป็นที่เรียบร้อย ดูดิเหมือนขนมสายไหมเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นโซนสนามครับ เอาไว้ขี่ขาไถก็ได้หรือว่าจักรยานก็ได้ครับเพื่อนๆนี่
ไหนไหนล่ะหนูไม่เห็นกระเด้งเลยอ่ะ
ยังไงเห็นไหมเพื่อนก็ขับไปเลยปู้ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำสไลม์กัน
มือหนูเปื้อนนะ
เพื่อนนิดหน่อยเดี๋ยวไปล้างได้โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทำสไลม์กันนะครับ เจ้าปาจะทำสไลม์ให้เพื่อนๆเป็นไหมเนี่ย เป็นไปโอเคบอกเพื่อนๆก่อนครับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำอะไรกันครับ
มาทำซ้ำ
ไหนเราสไลม์ไม่เห็นมีเลย
เขาจะพี่พี่พี่เขาแกงเอามาอยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่เขาจะเอามาให้ครับเดี๋ยวรอพี่เขาเตรียมอุปกรณ์ให้แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมลงสีครับ Magic Sticker นี่ ว้าวแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทำสไลม์ พี่ๆเขาพี่เขาเตรียมอุปกรณ์ให้เจ้าเปาเรียบร้อยแล้วครับ มาแล้วว้าวตอนนี้เจ้าเปาได้อุปกรณ์ทำสไลม์แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่เขาเอาสีมาให้ด้วย
หนูส่งมาหา
ใช่ ให้พี่เขาสอนก่อนนะเจ้าเปา
อันนี้เป็นกาวนะคะ
นี่เป็นกาว
แล้วก็อันนี้เป็นสบู่เหลว
อันนี้เป็นสบู่เหลว กดใส่ลงไปเลย
ใส่ประมาณสามช้อนนะ
โอ้พี่เขาใส่ให้สามช้อน
แล้วก็ให้หนู
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนนะครับพี่เขาใส่ส่วนผสมให้
คนเลยค่ะ
อ่าเจ้าเปาคนครับตอนนี้ก็ คนครับ คนให้เข้ากันเข้ากันเข้ากัน
ที่สอนหน่อยนะคะ
อาเปาตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนมาครับ
ก็บีบเลย
ใส่น้ำยาครับชืบอันนี้จะเป็นน้ำยาทำให้เซ็ตตัวครับ
ใส่เยอะๆเลยค่ะ ใส่อีกครับ
โอ้เยอะๆเลยครับโอ้ตอนนี้เจ้าเปาบีบบีบรัว
นี่ต้องคุณพ่อแล้วแหละ <laughs> อุ้ย
เอาละครับ เฮ้ยดูดิ ดูดิ
ขอดูหน่อย
มันกลายเป็นก้อนแล้วเนี่ย
ขอขอดูว่า
ตอนนี้ดูครับมันเริ่มเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกชิ้นแล้ว
เหมือนลูกชิ้นเลย กินงำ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 
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่หัก ดูนี่ครับมันเป็นก้อนแล้วครับเพื่อนๆ
ดู ดูตรงนี้ มันเริ่มเหนียวนึบแล้วอ่ะ
อันนี้เปาเริ่มจับได้แล้วนะ มันเริ่มไม่ติดแล้ว
ขอจับนะ
อ่าดิ
เหนียวนึบ
ไม่ได้เราเอามือออกไม่ได้
เสร็จแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้เราเริ่มเละแล้ว
ชอบว่าสถานเนี้ย
เอ๊ะเฮ้ยหรือเปาเป็นสไปเดอร์แมน
หืม
สไปเดอร์แมนโอ้
นี่ ถึงช่วงการทำขนม
ระวังมันติด
เอานวดเลยนวดเลย
มือเปาเอาไปออก
นวดดินวดพ่อ เฮ้ยตอนนี้เหมือนน้องน้องนิวแล้วเนี่ย นวดนวดครับ
ไม่ไม่ไม่
ไหนเปาชู
จะติดหน้า เอาละครับตอนนี้เราได้สีแดงมาหนึ่งอันแล้ว
แล้วก็หนูเอาสีฟ้าด้วย รวมกันไง รวมกันหน่อย
คุณเปาครับ แต่ดูหน้าเปาครับ อันนี้
ดูแดงแป๊ดเลย แดงสีแดงจำเลย
แดงกรำลูกแดงจำ
ต้องนวดให้สีมันเข้ากันครับ
ของหนูดูสีหนู
นี่ดูดินี่สีพ่อ
คุณแม่ดูสีของหนู
ตอนนี้เรามีตอนนี้เรามีสไลม์สามสีเลยเพื่อนๆ
แม่ของหนูยังแดงเลยไป ขอบคุณนะคะ
เอาละครับตอนนี้
หนูเอาดาว
เอาดาวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็หนูเอาแล้วหนูก็สีนี้
สีเหลืองขอบคุณครับเฮ้ยหมดเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแบ่งกันนี้มั้ง
ทำเพชรแบบเต็มมือ
เอาไหนอีกเอาไหนอีก
เอานี้ด้วย
เดี๋ยวแม่โรยอันนี้บ้างดีฟ่านี่
โอเคมา
โอ้
ว้า
ขอขอขอ
ว
อ่า
ขอหนูเอาด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาบาบา
อ่าโอเคไม่ต้องเยอะพอพอ
โอเค
พอแล้ว นี
เอาไปเลยเบน
่
นี่เปาดูของพอดิเหมือนกาแล็กซี่เลยคุณแม่ดู
ของหนูก็เหมือนไกซี่
ว้า
ของหนูก็เหมือน
ว อันนี้เป็นท้องฟ้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นดวงดาว
ของหนู ของหนูเป็นไกซี่ไหม
เอาละครับตอนนี้ เป็นดิโอ้ยฟุ้งฟุ้ง สลามฟุ้งฟิงเอาไหนอีก ตอนนี้เราก็มีสลามทั้งหมดสามก้อนครับเพื่อนๆจะติดกันแล้ว
ติดกันแล้ว ขนมจีโมนะ
นี่เพราะ
คุณหนุ่มจีโม
มันมีแค่ขนมโมจิ
ขนมจีโม ขนมจี
ก็วันนี้ก็เป็นไงสนุกไหมวันนี้
สนุก
โอเคครับวันนี้เราก็ปิดท้ายกันด้วยสลามนุ่มนิ่มครับอ่ะโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่าไง
และก็แชร์ช่อง pao story ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ให้เจ้าช่อง pao story slime ด้วยนะครับ
ช่อง pao story ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ขนมสายไหมเป็นที่เรียบร้อย ดูดิเหมือนขนมสายไหมเลยอะ อ่ะถ่ายรูปคู่กันนะเปาถ่ายรูปคู่กันนะอ่ะถือเปาถือเปาถือ